เรามีนัดคุยกับโอปอปณิสราครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเธอเป็นข่าวอย่างมากเพราะเธอเพิ่งประกาศว่าตอนนี้เธอท้องแล้ว ฮัลโหล เห็นพี่เปล่า
เห็นชัดมากเห็นเราไหม
ปอปอดำขึ้นหรือเปล่าปอ
ปอไม่ได้ดำแต่ปออยู่ในห้องที่จัดไฟไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรแต่พี่โอเคมากปอ ยินดีด้วยนะ
มา ขอบคุณมากนะคุณลุง
ได้เป็นลุงแล้วใช่ไหม
เขาเป็นลุงของลูกแฝดของฉัน
เพิ่งอ่านข่าวเมื่อกี้เนี่ยว่าตกลงเป็นแฝดเหรอ
ใช่คุณวู้ดดี้
แฝดชายหรือแฝดหญิง
แต่จริงๆอะหมอยังไม่รู้เพศ
อ๋อเหรอเหรอเหรออ่ะอ่ะแล้วแล้วตอนตอนที่ไปตรวจเจอเนี่ยอยู่กับโอ๊คหรืออยู่คนเดียว
อันนั้น ไปกับพี่โอ๊คเพราะว่า เริ่มไปที่กองแล้วคนเริ่มทักว่าไปทำอะไรมามันดูฉ่ำๆจนมาที่โรงพยาบาลเนี่ยก็เลยตรวจเลือดพี่วู้ดดี้พอตรวจตรวจเลือดอะหมอบอกว่ามีโอกาสท้อง
อ่า อืม อืม
เราก็เลยรอรออีกพักหนึ่งอันนี้ฉันเล่าให้เธอฟังละเอียดมากเลยนะ
เออเราชอบ
ก็รอไปอีกพัก เออ รอไปอีกสองอาทิตย์ถึงจะตรวจอัลตราซาวด์อุลตราซาวด์เลยละเอียดได้ก็เลยเห็นว่าท้อง
แล้วตอนนั้นกรี๊ดมั้ยหรือว่าหรือว่ายังไงอยากรู้ว่าตอนนั้นเป็นยังไง
ตอนแรกตกใจมากแต่เราก็ยังไม่คิดว่าไม่ไม่น่าท้องมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
จนพออัลตราซาวด์เราเห็นแฝด
โอ้
ดีอันนั้นน่ะช็อกแบบ ช็อกไปเลยเพราะว่ามันไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนในละครที่แบบดื่มด่ำน้ำตาไหลนะมันเป็นความแบบจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้ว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 พ่อดีใจไหมพ่อดีใจไหม
จนพอ สมิธตกใจมากทำงานตัวเป็นเกลียวหลังจากรู้ว่าได้แฝดจ้า
ดูรูปแรกก่อนนะเขาบอกว่าอันนี้คือความขาวของพ่อ และตาของแม่ออกมาเป็นอย่างนี้คุณพร้อมไหม
ไหน น่าเกลียด
น่ารักจะตายต่อมางั้นเอาความเข้มของแม่ กับตาของพ่อบ้าง
เอาหน้าพ่อ
อ่ะดูดูความเข้มของแม่นะเป็นอย่างนี้
ค่ะ อุ้ยน่ารัก
น่ารักไหม
น่ารักน่ารัก
น่า เนี่ย
เอาหน้าแบบ
อ่ะงั้นพ่อกับแม่เรามั่นใจว่าโอ๊คกับคุณน่ะคิดแล้วว่าถ้าเป็นแฝดชายจะชื่ออะไรบอกเรามา
คือตอนเนี้ยรอประมาณอีกเดือนสองเดือนรู้เพศแล้วค่อยตั้งชื่อแต่ว่าตอนเนี้ยเรียกลูกในท้องว่ากล้วยกับก้อย
อ่า เพราะว่าเพราะว่า
เพราะว่าแฝดที่เรารู้จักแต่เด็กคือพี่กล้วยพี่ก้อยไง
อ่า
แล้วก็เรียกว่าแบบว่าเออถ้าเป็นหญิงหญิงก็เรียกกล้วยก้อยถ้าผู้ชายก็เรียกท็อปไทย ก่อน
เออ
กล้วยก้อยท็อป
เอาแล้วถ้าเกิดเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งอะกล้วยกับไทยอย่างเงี้ยเหรอ
เออเป็นอะไรดีก็เป็นบุ๊กลินกับบีน่า
<laughs> นี่เราอยู่ร้าน
ป๊อปปี้ไปก่อน
เราอยู่ร้านบุ๊กลินกับบีน่า
เอาอย่าไปบอกเขาว่าฉันจะก๊อปปี้ชื่อลูก
ถ้าเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งเป็นบุ๊กลินกับบีน่าก่อนเนาะ
ใช
อ่ะแต่ถ้าคลอดออกมา
่ แต่บอก
ถ้าคลอดออกมาชื่อจริงพี่มั่นใจว่าคุณจะเอาชื่อไทยไทยมากใช่ปะ
ใช่
อ่า
เดี๋ยวหมอหมอบอกว่าน่าจะคล ใกล้ๆธันวา
อ่า
ขอบคุณทุกคนนะคะทุกคำอวยพรเป็นแบบสิ่งที่มีค่ากับปอกับพี่โอ๊คมากแล้วก็เอ่อเราจะดูแลชีวิตครอบครัวเราให้ดีที่สุดขอบคุณที่สนับสนุนและเอ็นดูค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Love you ที่รัก Love you อีกข่าวที่ฮอตมากอาทิตย์นี้ครับ ก็คือเมื่อคนในโซเชียลได้เห็นคลิปนี้ คลิปที่บีมกวีนั้น ขอแต่งงานน้องออยอติพรครับ
ฮะ
แฟน
ฮะ
เธอรู้ไหมว่าเมื่อกี้เราอธิษฐานอะไร
ไม่รู้ อะไร
<laughs>
แฟนสาวที่คบกันมายาวนานกว่า สิบสาม ปี แต่ก็ไม่เคยมีวี่แววว่าจะแต่งงานกันเลย ไม่ว่าสื่อจะถามบีมเรื่องนี้กี่ครั้งบีมก็จะตอบว่าเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน แต่อาทิตย์นี้เมื่อคลิปนี้หลุดออกมา
เธอจำได้ไหม ว่า เราขอเธอเป็นแฟนที่ไหน
ก็ที่บ้านนี้นะ
แต่เราก็อยาก เริ่มต้นชีวิตของเราอะ ที่บ้านนี้เหมือนกัน
อืม
จริงไหม ตกลงแต่งไหม
ผมก็เลยบอกทีมงานครับ เราจะต้องบุกไปยังกองถ่ายของบีมเลย ถึงแม้ว่าเขาจะทำงานอยู่ในขณะนี้ แต่เราอยากรู้จริงๆนะครับว่า ที่มาของคลิปนี้ การเตรียมตัวในการขอแต่งงาน และอีกหลายประเด็นครับ ซึ่งถือว่าการคุยกับบีมในครั้งนี้ คุณจะได้รู้หลายเรื่องที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนอย่างแน่นอน คือว่าเราได้เห็นคลิปตกใจนิดนึงเนาะ เพราะว่าตั้งแต่รู้จักกันมาเราถามเรื่องออย แล้วคุณก็ยังแบบยังไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจ ปรากฏว่าเห็นคลิปแน่ใจแล้วเนาะ
แน่ใจแล้วสิครับไม่งั้นไม่ทำ
<laughs>
ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจขอแต่งงานวันเกิด
อืมผมว่ามันเป็น timing ที่ดีนะครับ
อืม เฮ้ย
ทำยังไงให้ให้เขารู้สึกว่าวันนี้คงไม่มีอะไรมันมันเป็นงานพิเศษแหละที่เขาจะเตรียมเซอร์ไพรส์เราแต่ว่ามันมีอะไรที่ใหญ่กว่านั้นอืมก็เลยเลือกที่จะในวันเกิด
อืม ตอนนั้นให้กายเขาเข้าใจว่าเป็นวันเกิดอย่างเดียวปะ
ใช่ครับเออก็คิดไว้ผมเตรียมแผนนี้จริงๆเดือนหนึ่งก่อนหน้าเดือนหนึ่งครับก็พี่บอกว่าเดี๋ยวพี่ต้องกลับมาถ่ายบ้านตอนกลางคืนแล้วอ๋อใช่
นะนานไหม
โอ้โหไหวไหมเนี่ย
พอดีวันนั้นเนี่ย ปกติผมจะไปนั่งเล่นที่บ้านเขาอยู่แล้วเป็นบางวันก็แต่เขาจะอยู่ด้วยตลอดผมไม่เคยอยู่บ้านเขาคนเดียวกับคุณพ่อคุณแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมพอดีวันนั้นหมาที่บ้านเขามันหนีออกจากบ้านไปแล้วเขาก็ออกไปตามผมก็ เออ หมาตัวนี้อาจจะช่วยเรา <laughs> เออมันตัวนี้อาจจะช่วยเราแล้วก็เลยกับเขาดีกว่า
เออ นึกก่อนไม่ได้ไม่ได้วางแผนไว้ก่อน
ไม่ได้วางแผนมาก่อนครับมันแบบ
แต่หมาออกไป
มันแบบมันพุบขึ้นมาเลยทันทีว่าเอองั้น
ออยวิ่งตามหมา
ใช่ออยวิ่งตามหมาไป
แล้วแล้วพ่อแม่อยู่บ้าน
พ่อแม่คุณแม่พ่อแม่เขาอยู่บ้านผมก็เลย
เออ เออเออเหมือนหนังว่ะเออ
เหมือนหนัง <laughs> ผมก็เลยโอเคก็ก็ก็บอกคุณคุณแม่เขา
ครับ
ก็บอกว่าผมตั้งใจว่าจะขอ ออยเขาแต่งงานนะครับ
จำลองเหตุการณ์อ่ะเอาใหม่
คุณรู้ไหมเมื่อกี้เนี้ย เราอธิษฐานอะไร เธอจำได้ไหม เราขอเธอเป็นแฟนที่ไหน <laughs> คือ
เป็นเป็นเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเราก็ดูแล้วแบบเอ๊ะบีมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่เคยพูด
คุณคิดหรือว่าใครคิด
มันเต็มไปด้วยคำถามว่า เขาจะรู้ตัวไหมเขาจะรู้ตัวไหมคำเริ่มต้นของของเซอร์ไพรส์ใหญ่ของเรานั้นเราหัวเราจะว่างมากครับผมแล้วก็จะคิดเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นไงแต่ว่าไอ้ประโยคต่อมาเนี่ยเธอจำได้ไหม
เออ ครับครับ ครับ
ว่าเราขอเธอเป็นแฟนที่ไหน
เออ
คือมันเป็นความรู้สึกของผมจริงๆเพราะว่า ผมเคยขอเขาเป็นเป็นแฟนที่บ้านที่บ้านของผมนี่แหละ
ที่ที่ไหนที่บ้าน
ที่บ้านหลังนี้แหละเพราะฉะนั้นคำตอบเขาก็ต้องบอกว่าที่บ้านแล้วผมเชื่อว่าเขาจำได้เธอจำได้ไหม ว่า เราขอเธอเป็นแฟนที่ไหน
ก็ที่บ้านนี้นะ
วินาทีพี่ออยบอกว่า yes
ตกลงแต่งไหม
มันคุณต้องรู้อยู่แล้วสิว่าเขาต้อง yes ถูกไหมล่ะ
ใช่ครับคือ แหมคนเราคบกันมานาน
กี่ปีนะ
ประมาณเข้าปีที่สิบสามนะครับ
เออ
สิบสามปีก็ ก็คงรู้แหละว่าว่าว่าเขาก็รักเราเราก็รักเขา
ครับ ครับ
ถ้าเราขอเขาเป็นแฟนเขาก็น่าจะตอบ yes นะที่คิดในใจคือประมาณแบบ
ครับเออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเพราะฉะนั้นการที่เขาตอบว่าโอเคตกลงมันมันไม่ใช่เรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์มากสำหรับเราแต่ว่าไอ้สิ่งที่
อ่า
เราลุ้นมากอะคือแบบเราอยากให้เขารู้สึกว่า คืนนี้มันเป็นคืนพิเศษมากสำหรับเขาเป็นคืนที่เขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นแบบ เป็นผู้หญิงที่โชคดีอ่ะ
ครับ
เออซึ่ง
ซึ่ง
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 พอพอจบแล้วผมสวมแหวนเรียบร้อยแล้ว กอดกันเขาบอกกับผมว่า ขอบคุณนะเขารู้สึกว่าคืนนี้มันพิเศษมากเลยสำหรับเขาอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าผมทำสำเร็จอะไรเงี้ยมันดีมาก
และไม่ได้ไปต่อใช่ไหม
ไม่ได้ไปต่อ ไม่ได้ต่อครับคือเราก็ไปทานข้าวกับที่บ้าน
วางเดทอย่างวันที่เท่าไหร่อะไรยังไง
เอ่อคิดว่าน่าจะประมาณต้นปีนะครับต้นปีหน้า
ต้นปีหน้า เออเตรียม
คือตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้เลิกอะไรที่เป็นวันชัดเจนแน่นอนแต่ว่าก็คิดว่าเออเดี๋ยว
เออ
วางไว้หลวมๆคือต้นปีหน้า
งานคุณก็ต้องคนเยอะเหมือนกันนะต้องเตรียมวางแผนเรื่องแขกดีๆเนาะ
ก็ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ครับว่าว่ามันจะเป็นยังไง
นะทั้งทั้งวงการเนี่ยครับต้องไปกันแน่นอนถ้านึกถึงสักเพลงหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับคุณและว่าที่ภรรยาเนี่ย ของ ของ ดี ทู บีนะ
ของผมของดีทูบีใช่ไหมครับ
เดี๋ยวของคุณก็ได้ของคุณก็ได้แล้วแต่
อ๋อ
นึกถึงเพลงอะไรเพลงหนึ่ง
จริงๆมันจะมีเพลงของผมเองนะครับชื่อเพลงไม่เปลี่ยนใจเธอคนเดียวครับ เขาเล่าให้ฟังว่าเขาอะยืนรีดผ้าอยู่แล้วก็แล้วก็ <laughs> ทีวีเปิดเพลงนี้แล้วบอกเอ็ม
อ่า
วี ผมไงเออแล้วผมก็
อ่ายืนรีดผ้าอยู่
อายืนรีดผ้าอยู่แล้วก็แบบเฮ้ย
อ่า
คนนี้น่ารักดีอะไร
เบื่อแววตาคู่นี้ของฉันบ้างไหมที่ยังคงมองแค่เธอเบื่อฟังเสียงของฉันบ้างไหมที่ย้ำว่าฉันรัก
ตอนนั้นออยผ้าก็คงไหม้เลยเนาะรีดอยู่ใช่ไหม
โอ้โห
ดีใจแทนเพราะเรารอกันมาสิบสามปีแล้วก็แบบเฮ้ยสักทีสักทีสักทีเออไม่รู้ว่าที่นี้เกิดอะไรขึ้นทุกคนท้องทุกคนแต่งหมดนะโอปอท้องทาทาท้อง
โอ้ขอบคุณครับ เออได้ยินเหมือนกันครับสองเดือนยังยัง
อ่า อันนี้ประกาศแต่งงานผู้หญิงไทยหลายคนร้องไห้หนักมาก
ประกาศแต่งงาน
มีอะไรจะบอกสาวๆ
อยากให้ทุกคนมีความสุขไปกับ moment นี้ครับหลายคนก็เขียนว่า
ครับ
เขาเขาดีใจที่ที่ที่ได้เห็น
เออ
moment แบบนี้หรือว่าเขารู้สึกซึ้งใจกับพวกเราไปด้วยนะครับผมก็อยากบอกว่าดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
ครับ
มันมันมีบรรยากาศที่ดีที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออก็ก็ก็อยากให้รู้สึกไปทางนั้นมากกว่าเบื่อแววตาคู่นี้ของฉันบ้างไหมที่ยังคงมองแค่เธอ
ครับ ครับ
เบื่อฟังเสียงของฉันบ้างไหมที่ย้ำว่าฉันรักเธอ
กับคำพูดเก่าๆคนพูดเก่าๆเธอจะซึ้ง มันอยู่ไหม